สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาชมบรรยากาศการจราจรเวลาประมาณ 18 นาฬิกาของวันที่ 6 สิงหานะครับ ของวันที่ 6 สิงหา นะครับบริเวณหน้าค่ายอดิศรนะครับกม.0นะครับถนนมิตรภาพนะครับมาชมบรรยากาศการจราจรนะครับ การจราจร ทั้งฝั่งขาขึ้นและฝั่งขาล่องนะครับการจราจร เคลื่อนตัวได้ดีนะครับมีรถทัวร์กรุงเทพนครราชสีมาก็จะมาจอดหน้าโรงพยาบาลค่าย ครับ สายมือของท่านผู้ชมนะครับ ฝั่ง ขาขึ้นกรุงเทพนะครับ ขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ฝั่งขาล่องมุ่งหน้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มุ่งหน้าสู่โคราชภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ บรรยากาศสัก 3-4 นาทีนะครับ รถก็เยอะอยู่นะครับพี่น้องครับรถเยอะอยู่นะครับ แต่เคลื่อนตัวได้ดีนะครับ เคลื่อนตัวได้ดีนะ ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับทั้งฝั่งขาขึ้นและฝั่งขาล่องนะครับ ปริมาณรถก็หนาแน่นอยู่นะครับแต่เคลื่อนตัวได้ดีนะครับ ก็จะมีการชะลอตัวนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากตรงใต้สะพานเป็นทางโค้งนะครับเป็นทางโค้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างความสุขความบันเทิงนะครับ สร้างบรรยากาศให้ ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในตรงนี้ได้เห็นนะครับ ได้รับชมนะครับบรรยากาศเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 6 สิงหานะครับ การจราจรถนนมิตรภาพนะครับ ถนนหมายเลข 2 กม.0 หน้าโรงพยาบาลค่ายอดิศรนะครับ คลิปสั้น นะครับ นะครับผมขอจบบรรยาย คลิปวิดีโอถนนมิตรภาพกม.0หรือถนนหมายเลข2หน้าโรงพยาบาลค่ายอดิศรไว้เพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ